เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม DREDGE part ที่เก้ากันแล้วจริงๆมันนับเป็น part ที่สองของตัว DLC นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขปริศนาของเรื่องราวก่อนนี้กันต่อรู้สึกว่าเราจะมี quest ต่อด้วยนะคือเราเผลอไปกดตรงนี้มาแม่ค้าคนนี้เขาให้เราหา Ice Shaper มา เราก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคือเราไม่ได้ดูเนื้อเรื่องด้วยไงเราเผลอกดเข้ามาดูไม่รู้ว่าเป็น quest โอเคเดี๋ยวต้องไปหาดูเลยนะแต่ตอนนี้เราคือไอ้นี่ได้แล้วไงเราสามารถขุดน้ำแข็งได้แล้วแล้วก็เราแต่งเรือใหม่เรียบร้อยแล้วด้วย ตอนนี้เรือเราแบบตกปลาง่ายขึ้นสี่ร้อยเก้าสิบเปอร์นะคือครั้งที่แล้วเราใช้อันนี้ใช่ไหมแต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไงเราก็เลยเปลี่ยนเป็นเซตนี้ อันนี้มันคือแบบตกปลาเร็วมากสามร้อยสามสิบเปอร์เลยก็เลยต้องติดสักหน่อย เดี๋ยวตอนนี้เราขอนอนก่อนนอนให้มันเช้าก่อนถ้าไปตอนกลางคืนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวจะลองไปขุดน้ำแข็งดูเนี่ย ปลาได้เวลาออกเรือครับอันนี้ปลาอะไรอะ่ะเราเคยเจอหรือเปล่าปลาตัวนี้ขอดูสักหน่อยนะ เอาตัวเดิมนี่ตัวเดิมไม่เอาตัวเดิมไม่เอาเราเจอเยอะแล้วตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลองเข้าตรงนี้ดูก่อนเลยนี่ตรงนี้ขุดได้ มันคือทางลัดหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยนี่ไงขุดได้จริงด้วย ใช่ทางลัดไหมเออมันเป็นทางลัดนะปกติเราวนไงเราไม่วนแล้วรอบนี้เราขุดทะลุเข้าไปเลยอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราหาจุดที่ขุดได้เหมือนจะด้านซ้ายนี้ด้านซ้ายนี้เราจำได้ว่ามีของอยู่ ไม่มีพายุ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในสักหน่อยอันนี้เศษไม้เศษผ้าใช่ไหมเนี่ยเอ้ย เพื่อนมาว่ามันกระโดดข้ามได้โอ้แย่แล้ว <laughs> ใจเย็นเพื่อน นายอย่าตามเราแบบนี้สิ มันตามเราไม่ค่อยทันนะเราหลบได้ไหมถ้ามันกระโดดใส่ เออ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 ตามไม่ทันหรอก ใจเย็นใจเย็นตรงนี้ทางตัน ไปไปแล้วไปแล้วโอเคโอเค อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราตกปลาไปล่อมันดีกว่าให้มันกินอิ่มหน่อยมันจะได้แบบไม่หิวข้าวแล้วมากินเราแทน ให้มันอิ่มอิ่มท้องสักหน่อย โอเคเรียบร้อยสองตัวสองตัวหวังว่าจะอยู่ได้นานนะ คงจะแบบไม่ไล่เราไปสักพักเลย เอ้ยนี่ไงเจอนี่แล้วที่ขุดนะ เราเจอที่ขุดแล้วหนึ่งชิ้น เราจะได้ขุดไอ้พวกนั้นออกมาได้ไอ้พวกไอ้ ไอ้พวกนักเดินเรือคณะเดินเรือ ผมได้ที่ขุดมาแล้วครับ อยากจะถูกปลดปล่อยหรือยังครับแต่ผมขุดให้นะครับ ขุดให้คนนี้ก่อนเลยกัปตันครับกัปตันกัปตันต้องออกก่อนเลย กัปตันผมขุดให้ นี่โอเคเรียบร้อยขุดได้ไหม เราขุดเข้าไปเต็มแรงตรงใจกลางของเงาที่มืดมิดที่สุด และเหมือนว่าจะมีเศษเนี่ยกระเด็นออกมา อุ้ยขุดได้ เอาปลดปล่อยเหรอ เป็นการปลดปล่อยนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อนี่หรือเปล่าสามตา ไอ้สามตาที่กัปตันเคยพูดถึงหรือเปล่าเมื่อกี้ กัปตันเคยบอกว่าจะมีผู้ฟังสามคนกับการเสียสละสามอย่างเพื่อดวงตาทั้งสาม เมื่อกี้หรือเปล่าที่เราเห็นอันนี้คือหัวใจแห่งน้ำแข็งนะหัวใจที่แบบโดนแช่แข็งไว้ คืออะไรก็ไม่รู้ โอเคเราได้มาเรียบร้อยแล้วแต่เราปลดปล่อยเรียบร้อยนะกัปตันคนนี้แต่เมื่อกี้เราเห็นลูกตาอะไรก็ไม่รู้ มันอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้นะ อยู่บนภูเขานั่นหรือเปล่าไอ้ข้างหลังที่มันมีแสงสีเหลืองๆนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปปลดปล่อยทุกคนก่อนนะทั้งสามคนเลยเอ้ยเดี๋ยวให้ปลาก่อนเดี๋ยวตัวนั้นมันมา ให้ปลาทิ้งไว้ก่อนดีกว่า ให้มันกินอิ่มๆท้องสักหน่อยจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับเราโอ้ยเรือชนเลย เรือชนอย่างนี้ไม่ดีเลยเนี่ย โอเคอันนี้อ่ะเราให้ไว้ มากินข้าวเร็ว มากินข้าวเราอยากกินเรานะมันจะไล่เราไหมถ้าเราอยู่ตรงนี้อยากเห็นตอนมันกินข้าวอ่ะ คงไม่มาไล่เราแทนนะกินกินปลานะ โอเคกินปลานะกินปลาโอเคโอเคมันขึ้นมากินปลา หวังว่าจะไม่กัดกันไปสักพักนะ โอเคมันน่าจะอิ่มแหละมันน่าจะไม่ไล่เราสักพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปปลดปล่อยคนต่อไปก่อนคนที่อยู่ด้านในนี้ เหมือนด้านในนี้จะมีของให้เราด้วยนะด้านซ้ายจำได้อยู่นี่ตรงนี้ อาจจะเป็นของที่ไอ้แม่ค้าคนนั้นต้องการก็ได้นะ เอ้ยไม่ใช่หรออ๋อมันเป็นที่ขุดแปลว่าที่ขุดใช้ได้ครั้งเดียวเลยนะเนี่ยตอนหนึ่งชิ้นอะ โอเคหนึ่งชิ้นได้มาแล้วตรงนี้มีอะไรอีกไหมมันจะไปได้อะ อ๋อมันออกนอกเกาะแน่เลย โอเคเราไม่ไปนะออกนอกเกาะ เราไม่ไปหรอกนอกเกาะมันอันตรายอยู่ข้างในเกาะยังปลอดภัยกว่าเยอะ โอเคตรงนี้ ตรงนี้เรามาขุดให้ผมจะปลดปล่อยคุณแล้วนะครับคุณจะเป็นอิสระแล้ว เอออันนี้อ่ะทำลายทิ้ง เราขุดเข้าไปเหมือนเดิมนะ เรียบร้อยแตกออก แล้วก็เห็นลูกตามันจะมีสี่ตาป่ะเนี้ยเวลาเราขุดมันก็หายไปหนึ่งดวงลูกตา โอเคเราได้มาก้อนที่สองแล้ว รอบนี้เราจะอยู่ตอนกลางคืนเลยละกันนะไม่ต้องไปนอนหรอกไม่ต้องไปนอนให้เสียเวลาเดี๋ยวค่อยไปนอนทีเดียวอันนี้ปลาอะไรเคยตกไหม ขอดูสักหน่อยสิเอาตัวเดิมตัวเดิม ตัวเดิมเราก็ไม่เอาหรอก ตอนนี้ตัวนั้นมันน่าจะยังอิ่มอยู่นะหวังว่า หวังว่ามันจะยังอิ่มอยู่อุ้ยไอแสงสีแดงอันตราย เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย อันตรายเกินไปถ้าเราเข้าใกล้ ไอตรงนั้นอยู่ไหนอะข้างในนี้ป่ะอ๋อนี่ไงตรงนี้พอมืดแล้วมองไม่ค่อยเห็นเลย แต่เราต้องหาที่ขุดก่อนอะ แถวนี้มีที่ขุดอีกไหมอะ ในนี้มีไหม ขอที่ขุดหน่อยครับ ด้านซ้ายนี้ป่ะด้านซ้ายนี้อาจจะมีนะ ลองเข้าไปข้างในดู เฮ้ยนั่นไงเราเห็นข้างในข้างในเหมือนจะมีที่ขุด อันนี้มีปลาด้วยปลาตัวใหญ่ ตกไปบ้างแล้วกันเผื่อไว้ เผื่อไปล่อไอ้นาวาน ให้มันอิ่มท้องสักหน่อยมีสามตัวเลยเหรอ อ่ะเราตกไปให้หมดเลยนะ อุ้ย ได้ปลาประหลาดมาเฉยเลยปลาแปลกปลาแปลก แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้มันดูน่ากลัวเนี่ยมันดูโล่งๆอ่ะ อย่ามีตัวอะไรโผล่มาก็พอขอตกปลาแบบสบายๆนะ โอเคเรียบร้อย ได้เวลากลับ <laughs> อยู่ตอนกลางคืนนานๆก็รู้สึกขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย ไปกลับดีกว่ากลับดีกว่า นี่ทางนี้ทางกลับ นี่เราไม่ต้องแวะนอนแล้วเนี่ยเช้าพอดีเลย เช้าพอดีเลยตีสี่พอดีเลย แล้วก็อันนี้เอามาขุดก่อน ผมจะมาปลดปล่อยคุณแล้วครับ อันที่สามเรียบร้อยมันอาจจะมีสี่คนก็ได้เนี่ยเพราะมันมีสี่ดวงตา เนี่ยมันสัตว์ประหลาดแน่ๆเลย <laughs> มันเสียงร้องเนี่ย โอเคเรียบร้อยนะได้มาอีกก้อนหนึ่งแล้ว มันมีสี่ตามันต้องมีคนหรือเปล่าอ่ะ การเสียสละอาจจะไม่ได้จบแค่นั้นหรือว่าเราเป็นคนที่สี่ที่ถูกเลือกเพราะเราได้ยินเสียงหัวใจได้ไงประเด็นอ่ะ นี่ปลาอะไรอ่ะ เอาตัวนี้เคยตกแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปใหม่นะไอ้ตรงเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้เราเห็นแบบมันมีเหมือนก้อนอะไรอยู่อ่ะอีกฝั่งอ่ะเห็นไหม ก้อนสีฟ้าตรงนู้น ขอดูรอบๆก่อนมีทางหนีทีไร่หรือเปล่า <laughs> ตัวนี้ปลาอะไรอ่ะ ตัวนี้ปลาที่เราเคยจับแล้วไม่เอาละกัน แล้วตรงนี้ล่ะ ปลาเยอะจังเลยอ่ะ เฮ้ยตัวนี้เราไม่เคยเจอ ไปเต็มเลยอะปลา ปลาจะล้นไหมเนี่ยอุ้ยนี่ไงได้แล้วปลาแปลกปลาแปลก หน้าตาเหมือนลาวาเลย แล้วก็ตรงนี้มันมีอะไรด้วยอ่ะ อ๋อนี่ไงให้เอามาใส่ แต่เรามีสามก้อนนะ แต่ว่าเรามันต้องมีสี่ชิ้นมีหัวใจด้วยเหรอตรงกลางเหมือนจะเป็นหัวใจเลยอะ แล้วอันนั้นอะไรอะ มันใช่นี่ไหมศิลาปะศิลาที่เอาปลามาใส่หรือเปล่าอะตรงเนี้ย ที่แบบเวลาใส่เราจะได้ของมาใช่แน่เลยใช่ไหม เข้าไปแตะได้นะ ถ้าเราจะไม่ผิดเราจะต้องมาตอนที่แบบเราแพนิคหรือเปล่าอันเนี้ยมันจะมีแบบเป็นเป็นไอ้นี่ขึ้นมา เป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาเราจำได้ต้องรอเราแพนิคไม่ก็ตอนกลางคืนนี่แหละ จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่คิดว่าต้องมีสักอันนี่แหละ แต่ตอนนี้เราควรกลับไปขายปลาก่อนปลาเต็มตัวเลยปลาเยอะมาก จะไปซ่อมเรือได้ไง เรือชนไปเมื่อกี้ ไอ้ตัวนั้นมันยังหิวอยู่หรือเปล่าเนี่ยแวะเอาไปให้สักหน่อยนะ เดี๋ยวมันมาไล่เรา เอาปลาไปสองตัวเหมือนเดิม แล้วก็มากินซะ แล้วก็อย่ายุ่งกับเรา เราให้อาหารนายตลอดอุ๊ยมีเสียงดมด้วยเหรอ เมื่อกี้มีเสียงดมด้วยนะ ฟึบฟึบเมื่อกี้ข้างในนั้นมีอะไรไหม ในนั้นเหมือนจะมีของ ต้องตามหาของให้แม่ค้าเนี่ยใช่อันนี้หรือเปล่าอ่ะเฮ้ยนี่ไงอันนี้ ไอเชปเปอร์นะ โอเคเรียบร้อยได้มาแล้วมันคืออะไรอ่ะ เอาไว้ตัดอะไรอ่ะตัดน้ำแข็งเหรอ ตรงนี้มีปลาด้วยตกไปสักหน่อยละกันมีที่ไหมเนี่ย ที่เราจะพอหรือเปล่าโอเคน่าจะได้อีกตัวหนึ่ง อ่านี่ โอเคเรียบร้อยพอแล้วเอาไปขายดีกว่านี่เราออกนอกเกาะมาแล้วเนี่ยต้องระวังตัวหน่อยนอกเกาะไม่ปลอดภัย นอกเกาะมันมีเรื่องอันตรายเยอะ เราจะพยายามอยู่ริมริมเกาะเข้าไว้อันนั้นอะไรอ่ะ ปลาเหรอปลาจริงด้วยแต่ตกไม่ได้นะ คือเราไม่มีไอ้เบ็ดเอาไว้ตกปลาน้ำลึกไง แล้วตรงนี้มีปลาอะไรด้วยอ่ะ ใช่ปลาตัวเดิมหรือเปล่าอ๋อปลาตัวเดิมโอเค แต่เราจำได้ว่าข้างในมันมีปลาที่เราไม่เคยตกนะไอ้ที่เราเจอเมื่อ part ที่แล้วเราไม่มีเบ็ดไง โอเคนี่ขายปลาก่อนเลยหาเมาไม่เจอ เมื่อกี้หาเมาไม่เจออุ้ยตัวละร้อยเลยอะเนี่ยอันนี้สิบเก้าอันนี้เจ็ดสิบกว่า อันนี้สิบสี่โอเคขายไปให้หมด แล้วก็ซ่อมเรือด้วยครับขอซ่อมเรือสักหน่อย นี่เรียบร้อยแล้วก็เรามีของมาให้แล้ว อาจจะเป็นการอัปเกรดเรือเรานะ ใส่เข้าไปปุ๊บเป็นไงบ้าง อ๋อมันคือเอามาหั่นน้ำแข็งอ๋อ small ice box เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อยู่ได้หนึ่งวันอ๋อมันบอกว่าเอาไว้แบบทำให้ปลาเก็บได้นานขึ้น แล้วเราต้องนอนอะดิประเด็น มันไม่น้ำแข็งไม่ละลายแล้วเนี่ย ไหนดูน้ำแข็งหน่อยสิ นี่มันหายไปเยอะแล้วอะแล้วตัดเพิ่มได้ไหม อ๋อไม่ได้แล้ว โอเคได้แค่รอบเดียวนะ พายุเข้าเหรอในวันนี้ทำไมมันมีเสียงนี้อะ เหมือนพายุเข้าเลย เฮ้ยเฮ้ยปลาแปลกปลาแปลก เดี๋ยวเราใช้ skill ดีกว่านะ ใช้ skill เลยตรงนี้ ใช้ skill เรียกปลาขึ้นมาเออนี่เอามีตัวเดียว อุตส่าห์ใช้ skill ดันมีตัวเดียวเฉยเลย เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ เราจะเข้าไปทางนี้ จะลองหาสำรวจทางต่อไปดูอะ แต่น่าจะเป็นทางที่เจาะน้ำแข็งได้นี่แหละแต่เราเผลอไปชนในนี่เฉยเลย อะไรล่วงไปปะเนี่ย เอาได้ปลานี้มาเฉยเลย ปลาติดพายุมานะเมื่อกี้อยู่ๆก็ได้มา เหมือนว่าข้างหน้านี้จะเข้าได้ เดี๋ยวลองเข้าไปข้างหน้านี้แล้วกัน อันนี้มีปลาแต่น่าจะเป็นตัวเดิมไม่เอาละกัน ในตรงนี้เข้าได้น้ำแข็งหนามาก หลบหน่อยครับหลบหน่อยอุ้ยเอ้า เมื่อกี้ชนไม่ได้เฉยเลย เรือกระเด็นเลยเมื่อกี้ โอ้นี่ไงตา มีท่าเรือให้เรานะโอเคหน่อย แล้วก็ตรงนี้มีของอะไรด้วยอ่ะอ๋อมีที่ขุดมันจะมีคนอยู่ด้านซ้ายนะเมื่อกี้เห็นอยู่ โอเคเรียบร้อยได้มาแล้ว โคตรน่ากลัวเลยตรงนี้ ขอเข้าท่าก่อน คนนี้คือใครก็ไม่รู้นะเรารู้จักแค่สามคน เนี่ยมันมองเราด้วยไอ้ลูกตาเนี้ย มันเหมือนปลานะเหมือนปลายักษ์ที่โดนแช่ไว้อะเดี๋ยวลองคุยกับคนนี้หน่อย เอาหูเข้าไปแนบมีเสียงความโกรธออกมาจากภายใน ฆาตกร แกทรยศคนของแก ทิ้งเราไว้ที่นี่แล้วอยู่ๆเสียงก็เริ่มเบาลง รอคอย เงาของแก มันพูด รูปร่างอื่น ได้โปรดช่วยพวกเราทุกคนด้วย หาขวาน หาขวานและแก้ไขสิ่งนี้ ผู้ทรยศ คุณเป็นใครครับ ฉันคือเจ้าหน้าที่คนแรก ความปลอดภัยของลูกเรือ พวกเขาล้มเหลว ควรจะมีควรจะมีอะไรอะ สถานที่ต้องสาป ตามหาขวาน อ๋อเหมือนเดิมอันนี้พูดเหมือนเดิม เกิดอะไรขึ้นครับ มีชายคนหนึ่งเขาเห็นแสง หน้าผาทางตอนใต้ ตอนกลางคืน กัปตันและฉัน จะคอยดูและพายเรืออยู่ลำพัง เขา เขากระสับกระส่ายนอนไม่หลับ เราผ่านพ้น กำแพงน้ำแข็ง จนมาถึง เขาลูกใหญ่ ที่ปรากฏให้เราเห็นเขานี้หรือเปล่าเนี่ยไอตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย ถ้อยคำร่องรอยไปตามสายลม ดึงขึ้นฝั่งอย่างรวดเร็ว ขนาดของมัน แสงสว่าง เขารู้ ดวงตาเบิกกว้าง เขา กระซิบและตอบรับ เขาพูดว่า มันเลือกเขา คนเดียว หลบสายตา มันช่วยไม่ได้ มองดูพวกเราต่อสู้ มือที่เย็นชา Iron Grip Iron Grip นี่คือมือเด็กเหรอ หายใจไม่ออก อะไรมันอยู่ข้างในน้ำแข็งเหรอครับ อันนี้นะเราถามถึงอันนี้นะ รูปร่างน้ำแข็งค่อยๆหดตัวลงในตัวมันเอง ไม่รู้ ฉันไม่รู้ มันลืมตาขึ้น และเฝ้ามอง เงา เงาของเงา ผ่านน้ำแข็ง ใกล้แล้ว มันไม่สามารถ ลุกขึ้นมา ทำลายน้ำแข็ง ดึงหัวใจ อะไรอะ เหมือนว่าไอ้ตัวนี้จะมีหัวใจอยู่ให้เราไปใส่จากตรงนั้นหรือเปล่าแต่เราทุบได้นะ โอเคผมจะปลดปล่อยคุณนะครับ คนนี้เหมือนจะไม่ได้มากับกัปตันหรือเปล่าหรือว่าหรือว่ามาแต่กัปตันไม่ได้พูดถึงคนนี้เลยนะ โอเคเราทุบเรียบร้อยดวงตาที่สี่ก็ปิดแล้วจะบอกว่ามันจะตื่นนะ ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อมันแตกนะ แต่มันจะเอ้ยมีของหล่นลงมาด้วยหัวใจหรือเปล่า หัวใจหรือเปล่าที่หล่นลงมา เราได้ก้อนนี้มาแล้ว ก้อนที่สี่ โอเคเรียบร้อย แล้วก็มีของให้เราตรงนี้ อันนี้มันคืออะไรอะอะไรก็ไม่รู้นะ อะไรอะ เป็นสมอเรือ ให้ทำอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวเราลองสำรวจหน่อยละกัน ในนี้จะมีอะไรให้เราสำรวจอยู่ ตรงนี้มีปลาด้วยปลาฉลามปะเนี่ย เฮ้ยปลาตัวนี้เราไม่เคยเจอ อู้ตัวโคตรใหญ่เลย <laughs> ตัวใหญ่มากตัวนี้ เฮ้ยชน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  โอ้ชนตลอดเลยเรา เรือมันแรงไงเรือมันแรงพอดีว่าเรือมันแรงเลี้ยวไม่ทัน <laughs> ด้านซ้ายนี่ตันแล้วนะเดี๋ยวไปดูด้านขวาหน่อยสิอีกด้านหนึ่ง ด้านขวาตรงนี้ไปได้ไหมไปได้มันจะมีปลาเหมือนกัน แล้วมันแคบมากเลยนะเนี่ยตรงนี้อุ้ยตรงนี้ปลาสีทอง รอเลยรอสีทองเออนี่โอเค ตัวบัลเริ่มตัวบัลเริ่ม ตรงนี้ก็ทางตันแล้วนะ น่าจะต้องเอาไปใส่ตรงนั้นอะ ตอนแรกเราดูผิดนะว่าตรงนี้มันมีสามเกาะจริงๆมันเป็นเกาะเดียวนะเนี่ยตรงเนี้ยแผนที่มันเป็นเกาะเดียวตอนแรกเราบอกผิดใน part แรกอะ ที่ไหนได้มันคือเกาะเดียวนี่เอง โอเคเราต้องกลับก่อนเดี๋ยวเรากลับไปขายปลาก่อนละกันคืออุตส่าห์ได้ปลาสีทองมา จะกลับไปขายสักหน่อย โอเคขายปลาก่อนน้ำแข็งยังไม่ละลายนะ เก็บได้ไหมน้ำแข็งเนี่ยอันนี้ตัวสองร้อยห้าสิบเก้าเลยเหรอ อันนี้สี่สิบแปดบาทเน่าไปแล้วด้วยอันนี้หนึ่งร้อยหกบาท อันนี้เจ็ดบาทโอเคซ่อมเรือก่อน ปลาที่ได้มาเมื่อกี้เอามาซ่อมเรือเลยเนี่ย
อืม
ปลาที่ขายไปเมื่อกี้คือแบบราคาซ่อมเรือเลย โอเคเรียบร้อยซ่อมเรียบร้อยนอนก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปข้างในต่อ โอเคเรียบร้อยแล้วไปได้เวลาเข้าไปสำรวจข้างในกันต่อเราต้องเอาไอ้คริสตัลไปใส่อันสุดท้าย เอามาใส่ตรงนี้ คริสตัลอันสุดท้าย เรียบร้อย เราได้อวนมานะ อวนเรเดียนสามารถตกปลาที่นี่ได้มันเป็นน้ำแข็งไง เออแล้วเราต้องเก็บเข้าคลังไปก่อนเพราะว่าเราไม่มีที่เก็บนะ แปลว่าไม่มีอะไรแล้วหรอ หมดแค่นี้หรอ เฮ้ยมันใช่หรือเปล่ามัน <laughs> มันจะมีแค่นี้ไม่ได้นะเนื้อเรื่องอ่ะ ไม่มีแค่นี้จริงปะเนี่ย เราลองขับรอบเกาะดูก่อนนะ และตัวใหญ่นั่นคือมันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรา แล้วยังเหลืออันนี้อยู่เลยเอาไว้ใช้ทำอะไรอะ เหมือนว่าจะโยนทิ้งลงน้ำได้เหรอ เพื่อกลับไปแบ็กสโตนอะ ใช่เหรอ ใช่แหละมั้งมันเขียนไว้อะ เอาไว้ warp กลับนี่เองนะอันนี้ ตรงนั้นมีอะไรไหมขอลองไปดูสักหน่อยนะ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า อันนี้คืออะไรอะ อ๋อนี่มันไอ้นี่นี่ ไอคนที่มันให้หนังสือเราได้นี่ ที่มันต้องการข้าวอ่ะเราจำได้ ต้องการปลา โอปลาอะไรเนี่ย ปลาไอฟิชที่กลายพันธุ์แต่เราต้องไปหาตกมาให้อะเนี่ยคือถ้าเราไม่ให้นี่มันหิวตายแน่จำได้ <laughs> จำได้ว่ามันหิวตายเลยอะ ขอปลาแปลกหน่อยครับ เฮ้ยนี่ไงได้แล้วใช่ตัวนี้ปะเนี่ยเออตัวนี้นี่โอเคเอาไปให้ก่อนนะตัวนี้แหละที่เราต้องการ ไปไปขับเรือไปเราจำได้ว่าต้องให้สามตัวทั้งหมดอะ แล้วเขาจะให้หนังสือเรามานะ โอเคยังอยู่นะเหมือนจะยังอยู่ อดทนไว้นะครับผมเอาปลามาให้แล้วนี่ตัวนี้ นี่เรียบร้อยตัวต่อไปล่ะ ต่อไปต้องการปูปูดวงดาว ใช่ปูไหมใช่แหละมันเป็นรูปปูอ่ะต้องใช้ไอ้ที่จับปู โอเคครับเดี๋ยวผมไปหามาให้นะครับ ลำบากเลยเรา เราซื้ออันใหญ่สุดไปเลยแล้วกันสักสองชิ้น เอ้าซื้อได้ชิ้นเดียวดิ โอเคชิ้นเดียวก็ชิ้นเดียวนะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปปล่อยก่อนแถวนี้ปูท่าจะเยอะ เออตรงนี้แล้วกันนะข้างในนี่อันนี้วางไว้ โอเคเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้านอนหน่อยสักรอบหนึ่ง นอนจนเช้าไปเลย ได้ปูหรือยังอะต้องไปดูสักหน่อยมันบอกต้องรอประมาณ สองสาม วันปะ ใช่ไหม เฮ้ยนี่ไงได้แล้วเฮ้ยแต่ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการอะดิ ตัวนี้เราไม่อยากได้อะ เราต้องการตัวอื่นแล้วเราต้องรอกี่วันเนี้ย เราต้องรอกี่วันกว่าจะได้เดี๋ยวขายปลาก่อนนะปลาที่เราไม่ต้องการ Fish Market ไอปลาที่ไม่ใช่ปลาแปลกเราจะขายให้หมดเลย อันนี้มันคือของแปลกไหมอะไม่ใช่ใช่ไหมถ้าของแปลกมันต้องเป็นสีแดง อันนี้เราเก็บไว้นะถึงจะเน่าเราก็ปล่อยไว้ แล้วก็ในเน็ตในเน็ตเราได้ปลาตัวนี้มาขายไปแล้วกัน แต่ปลาไหลที่เราจะเก็บไว้ ปลาไหลไม่ใช่ปลาไหลไหม มันไม่ใช่ปลาไหลแล้วมันเป็น lizard fish เดี๋ยวไปหาจับปลาตัวอื่นรอ ระหว่างรออุ๊ยได้อะไรมาได้ปลาหมึก อยู่ๆก็ได้ปลาหมึกมาเฉยเลย ปลาสายพันธุ์ใหม่ที่เราไม่เคยเจอ แต่ตรงนี้เราใช้ skill เลย ขอหมดบ่อครับนี่อันนี้เก็บไว้นะเพื่อไอ้คนนั้นต้องการ เก็บมาเรียบร้อย มันจะได้ปลาตัวใหม่อีกแล้วหน้าตาประหลาดมากตัวนี้ ปลาอะไรก็ไม่รู้ นี่ลากอวนเรื่อยๆก็รวยได้เนี่ย ขอซื้อที่จับปูเพิ่มหน่อยครับ
Hmm.
เอ้ยวันนี้มีขายแล้วอันนี้ มีอันใหม่มาขายแล้วนะ แล้วก็มีอันดีๆอีกไหม อันนี้ได้สามตัวต่อหนึ่งวัน เออถ้างั้นเดี๋ยวเราแบบรอซื้ออันนี้อย่างเดียวก็ได้มั้งเราซื้อแค่อันใหญ่นะ อันนี้เดี๋ยวไปวางไว้ข้างๆกันเลย วางไว้ใกล้ๆกันให้หมด นี่อันนี้วางไว้นี่ อันนี้ได้หรือยังครับ ได้มาแต่อันนี้ดิไม่ได้อันใหม่ดิ นี่เรานอนข้ามวันมาเลยนะขอดูหน่อยซิว่าได้ไหม ได้สักตัวเถอะ เดี๋ยวเขาจะหิวตายก่อนนะไอ้คนนั้นอะได้ปูมาสองตัว แต่มันไม่ใช่ปูที่เราต้องการไงประเด็น แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ เมื่อไหร่จะได้เนี่ย <laughs> โอเคเรานอนต่อนะจนกว่าจะได้อะ เดี๋ยวซื้อนี่เพิ่มด้วย ซื้อที่จับเพิ่มนี่อันนี้มาใหม่แล้ว วันนี้มันต้องได้สักตัวแหละ <laughs> โอเคนี่วางเพิ่มวางเพิ่มมันต้องได้สักตัวแล้วนะวันนี้ มันจะไม่ได้เลยไม่ได้นะ ถ้าไม่ได้อีกนี่คือเขาหิวตายแล้วนะ วันนี้ไม่น่ารอดแล้วเนี่ยถ้าแบบผ่านไปอีกวันหนึ่งอะ โอเคเรียบร้อย ไหนดูหน่อยสิ ตรงนี้มีไหม ยังไม่ได้อีกอะ มันได้ยากไปไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไงได้แล้วโอเคได้มาแล้วนะที่เราต้องการ เฮ้ยเราเต็มตัวไหมเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าของจะเต็มตัวไปหมดเลย ไปเดี๋ยวเราไปส่งกัน ยังปลอดภัยดีใช่ไหม มันจะยังไม่ตายโอเคยังไม่ตาย เอาไปครับผมเอามาเสิร์ฟแล้วต่อไปตัวอะไรที่คุณต้องการ ตัวอะไรอ่ะ จับได้จากอวนนะ ในอวนเรามีไหมว่าเรามีตัวเนี้ย <laughs> ตัวโคตรใหญ่อะ มันจะเป็นตัวนี้ที่กลายพันธุ์แน่เลย โอเคเราต้องแบบขับอวนหานะเดี๋ยวเอานี้ไปขายด้วยเนี่ยตัวเบลเลอร์เลย เดี๋ยวลากอวนวนไปเรื่อยๆ อุ้ยตัวนี้ห้าร้อยเลยอะตัวนี้แพงมากเลยนะเนี่ย ไม่เคยเจอปลาแพงขนาดนี้อันนี้ครั้งแรกเลย เดี๋ยวเราต้องรอตอนคืนนะเนี่ย พอตอนคืนมันน่าจะมีแบบ น่าจะได้ตัวปลาแปลกๆง่ายขึ้น เราขับวนไปเรื่อยๆนะ เอ้ยนี่ไงเราได้แล้วโอเคได้มาเรียบร้อยนะแล้วเช้าพอดีด้วย โอเคเอาไปส่งเลยได้มาสักทีกว่าจะได้รอนานมากวนทั้งคืนเลย ไปเดี๋ยวขับเรือไปส่งกัน ผมได้ปลามาแล้วครับยังอยู่ไหมเนี่ยโอเคน่าจะยังอยู่นะ ผมได้ปลามาแล้วนี่ตัวนี้ที่คุณต้องการเลย เรียบร้อยมาเราเทศกันเราได้หนังสือมา หนังสือความรู้เล่มใหม่อ่านเลยแล้วกันนะ แต่ตอนนี้เรากลับเลยก็ได้มั้ง เราลองไล่นี่นะเนี่ยไอ้สมอเรือเนี่ย บอกว่าไล่ได้ ไหนอะ อ๋อกด F ไล่เพื่อนกลับมาที่นี่นะ แล้วมันเปิดถาวรเลยปะเนี่ย เฮ้ยมันเปิดถาวรเลยนี่ ถ้ามันเปิดถาวรเลยนะวับไปวับมาได้เหรอ เออนี่ไงจริงด้วย เฮ้ยดีเลยเนี่ยแต่วับมากไม่ดีเนี่ย <laughs> วับมากอันตรายเนี่ย เหมือนเนื้อเรื่อง DLC The Pale Reach เนี่ยจบเรียบร้อยแล้วนะคือไม่มีอะไรให้ทำต่อแล้วอะเฉยๆนะกับการที่ไม่มีตัวอะไรมาหลอกเราเท่าไหร่เนี่ยนึกว่าจะมีตัวใหญ่ๆมาหลอกเราซะอีกไม่มีนะ แล้วก็ปลาที่เราจับมาก็ นับว่าครบได้แล้วนะเนี่ยเราจับมาครบหมดเรียบร้อยแล้วทุกตัวเลย มีฉลามที่เรายังไม่เจอไอตัวที่เป็นกลายพันธุ์ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีกลายพันธุ์นะ ไอตัวนี้น่าจะเป็นปลาที่แบบจับได้แค่ครั้งเดียวหรือเปล่าเป็นไปได้อยู่ นี่ปลาหมึกตัวโคตรเพลง <laughs> จับเรียบร้อยแล้ว โอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ DLC The Pale Reach ก็รอติดตามเกมใหม่ตอนนี้เรากำลังทำเกมเกมหนึ่งอยู่เป็นแบบเอามาเล่าเรื่องนะก็รอติดตามน่าจะอีกสักพักเลยก็จะมาสักพักใหญ่ๆเลยกำลังตัดต่ออยู่โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย